เอาเอาเอา ไปมาลุมมาตุ้มขุดหลุมหนึ่งหลุมก่อน
ถ้าทักถ้าไม่ทักไม่เป็นไรถ้าทักก็ต้องไม่ใช่หรอกมันเป็นประเพณีต้องทำ
บ้านผมก็อยู่นี่ บ้านผมอยู่ที่นี่
เออแล้วไปคุยกับทาง หนานเหนินสลาเฉลยมีไหม
ครับนี้ครับ
เออไอ้เปิ้ลมาทำแบบ ทำแบบวิธีนะไม่ต้องมาใหญ่โตอะไร
สองรักเลยนะ
แต่ชายลองดูนะ โอ้สร้างสร้างบ้านเป็นหลังอะไม่ใช่ ป้าป้าของป้าเปิ้ลมากำล้อป้าเปิ้ลมานี่กำ
เดี๋ยวเขา
เปิ้ลเปิ้ลเปิ้ลให้ถึงไหนนี่ป้า
เปิ้ล
ถึงหลังนี่กะ
เจ้ารักเนี่ย
รักนี่เราไปถึงไหนครับ
เนี่ยเจ้าไปที่อีเจ้า
อ๋อแค่นี้เหรอ
เจ้า
อ๋อจะย้ายจากนู่นมานี่
เจ้า ป้าชื่นใจป้าดีใจ
อืม
ต่อประทุก
มีมีป้ามี
ไอ้
ของจากไหน
ป้าทำก่อนนะเป็นหัวของศาสตร์
ครับ
เจ้าดีใจขนาด เจ้าหักสีเขียว มันเย็นตาสุ่มตาดิ
ทางทาง
เอารถถีบไปหาแสวงหาคนเดียวเลย ไปหาคนเดียว
ชมรมผู้สื่อข่าวนครลำปางเนาะมาช่วยเนาะ
เจ้า
อยากให้เธอมองตาสุขในกอ
ก็มาเนี่ยข่าวทหารอยู่นี่ ครับครับ
หน้าเสาอ่ะ เดี๋ยวก็เอา เอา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 ลงก็ได้ เดี๋ยวมันจะเสีย
เอาลง
เสียเลิกเสียอะไร
เอามา
แล้วป้ามีลูกเลยกะ
มันมีเจ้า
โอ้ แล้วที่ที่เปิ้ลให้เป็นของไผ่กะ
เป็นของพี่ผัว
โอ้
เออ โอ้เข้ามาได้มาได้ สามสี่ปีแล้วเหรอ กลับบ้านป้าพันล่มตรงเนี้ยได้เข้ามาสองปีปีนี้แล้วอะ
แล้วมาเช้ากินข้าวกับอะไรประพันธ์
ป้าพันเก็บอันเนี่ยมาแข้งมาสองทำอันนั้นมาลวกกับน้ำพริก อันนั้น